สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Dixut Gaming ครับ อยู่กับเกม RagnarokX Nextgeneration นะครับ วันนี้เราจะมาดูระบบเช่าสัตว์ขี่กันนะครับ ก็คือระบบสัตว์ขี่เนี่ย เราจะได้มาตั้งแต่ตอนเลเวลแปดน่าจะได้นะครับ เราจะได้โพลิงมาขี่เลยฟรีๆนะครับ อ่า ตัวนี้โพลิงของเรานะครับ อ่า ส่วนไอเทมที่เป็นสเก็ตบอร์ดอันนี้จะเป็นไอเทมเฉพาะ CBT นะตอนนี้นะครับ เป็นกิจกรรมของ CBT นะครับ คือตอนนี้มันทำสำเร็จไปแล้ว มันเคลียร์ไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่า Open Beta มันจะมีหรือเปล่านะครับ ต้องคอยติดตามเอานะครับ อืม ในส่วนของสเก็ตบอร์ดนะครับ อ่า แล้วเรามาดูของสัตว์ขี่อาชีพกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า มาดูที่โหมดสัตว์ขี่นะครับ มากดตรงนี้ อ่า มา อันนี้ก็จะเป็นพิโก้ก็คือจะมีทุกอาชีพของอาชีพใครอาชีพมันอะ พิโก้จะเป็น knight ถ้าเป็น เอ่อ จิ้งจอกก็จะเป็นนักเวท อ่า อาปาก้าก็จะเป็น priest อ่า ตัวนี้เป็นไฮน่า น่าจะเป็นโจรเนาะ อ่า หมูป่านะครับ หมูป่าจะเป็นพ่อค้า ออทิต อันนี้นกกระจอกเทศน่าจะเป็น อ่า ของ hunter นะครับอ่ะ เรามาดูกันว่ามันมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ คืออันเนี้ยคือเป็นของ อ่า โค้ด beta เนาะ สเก็ตบอร์ด อันนี้เป็นฟรีที่ได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ อ่า ซึ่งก็จะมีแบบรูปแบบอื่นมาด้วย มี drop มีตำแหน่ง ตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งสอง ก็คือเหมือนเป็นอานอะ เออ พวกนี้มันต้องปลดล็อกด้วยนะ แล้วก็ต้องใช้ของอะไรเงี้ย มันยังไม่มีมานะครับ โอเค งั้นเรามาดูอาชีพของเรานะครับอ่า ของเราเป็น mage mage ก็ต้องเป็นจิ้งจอกตัวนี้ อ่า แล้วก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง มีระบบคู่รักก็จะเป็นนี่เลย เซตนี้เลย สวยนะฮะ สวย สวยอยู่ ระบบแต่งงานตอนนี้เหมือน ยังไม่รู้ว่ามัน มันเป็นยังไง เพราะว่ายัง ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่เจอระบบเนี้ย น่าจะต้องรออีกหรือเปล่านะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรางวัลจาก Kingdom Pass นะครับ ตอนเลเวลสามสิบห้านะครับ จะได้อ่า ก็จะมีระดับความ speed speed ต่างๆนะครับ อันนี้ น่าจะ น่าจะไวสุดนะครับ ไอตัวหมีคริสต์มาสนี่ น่าจะเป็นระดับ speed ห้าครับ นั่งได้หนึ่งคน ถ้าเป็นแบบ ที่นั่งแบบระบบคู่รักนี่ก็จะได้สองคนนะครับ อ่า เรามาดูของอาชีพบ้างครับ เช่าได้เมื่อเป็นคลาสสองนะครับ คลาสวิสานั่นเอง ถ้าเรายังเป็น mage เป็น swordsman อยู่ก็ยังยังเช่าไม่ได้นะครับ เรามาดูวิธีการเช่านะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เข้ามาที่สัตว์ขี่นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงอาชีพของเรา แล้วก็ไปรับ มันก็จะมาหา เอ็น พี ซี ที่เป็นเป็นระบบเช่าสัตว์ขี่ พอขึ้นมาแล้วเราก็ไปดูว่ามีอะไรบ้าง เช่าสัตว์ เช่าสัตว์ขี่เลย ใช้ทั้งหมด สองหมื่น เพชรแดงนะครับ อ่า เช่า ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็มาดู อ่า ตอนนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทำการขี่ เรียบร้อยครับ สวยครับ สวยสวยน่ารักน่ารักนะครับ อ่า แล้วก็มาดู option เพิ่มนะฮะ อย่างสีขาวจะทำยังไง อ่า บันทึกการยืนยันเป็นสี ปุ๊บ อ่า มาเปลี่ยนสีขาวต้องทำอะไรบ้าง คือมันต้องการใช้สีนะครับ ซึ่งสีพวกเนี้ยได้จาก Kingdom Pass <laughs> ก็ต้องเติมอยู่ดีใช่ไหม อ่า มันแล้วแต่ใครจะเติมไม่เติมก็ได้ อ่ะ อันนี้ Kingdom Pass อันนี้พอดีเรามีแหละ แล้วก็เปลี่ยนสี แค่นี้ก็เราก็ได้ละ เป็นจิ้งจอกสีขาวนะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนอกระบบก็จะมีแฮมสเตอร์เนี่ย น่าจะมีแปลกๆ แฮมสเตอร์นี่น่าจะเป็น Open Beta ถ้าเกิดเรากดไลค์ เอ่อ ยอดสมัคร น่าจะเป็นยอดสมัครของ ของ ROX ถ้ามียอดสมัครถึงจำนวนเป้าก็จะได้ตัวนี้มาใช้กันฟรีๆเหมือนกันครับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้เนาะ โอเค งั้นเราไปดูกันต่อที่ option เสริมของเจ้าสัตว์ขี่ของอาชีพเรานะฮะ ไปดู ตำแหน่งที่หนึ่ง อ่า นี่เป็นอาน ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับ อาน อานหลัง กัดหัว ลองไปดู อ่า การปลดล็อกก็ต้องมีของ <laughs> ต้องใช้ของ ใช้สีอีกนะครับ โอเค ตอนนี้มันยังไม่มีระบบของมันขึ้นมา ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็น่าจะเป็นให้ดูแค่เป็นสี อ่า ดูนะ แตกต่างกันไปนะฮะ สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ แมท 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 น่า น่า น่าสนใจนะครับ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ระบบสัตว์ขี่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ สองหมื่น เพชรแดงนะครับ ไป ไปโดนกันได้นะครับ ตอน Open Beta แต่ถ้าใครชอบจะนั่งโพลลิ่งแบบชิวๆตอนที่เขาให้มาก็ได้ ความเร็วมันเท่าๆกันนะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ยังไงก็ยัง ยังน่ารักอยู่เหมือนกัน เออ โอเค ระบบเช่าสัตว์ขี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวในส่วนของระบบอื่นๆ เดี๋ยวก็จะหามาให้อีกนะครับ ยังไงก็ก่อน Open Beta ก็ศึกษาข้อมูลเก็บไว้กันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ